หลักการพอเพียงหรือการดำรงนั้น ในหลักพระพุทธศาสนานั้นให้มนุษย์นะรู้จัก ความพอเพียงคนเป็นมนุษย์ต้องมีความขยันพอขยันนั้นจะเกิดความมีเงินมีทองมาก การคบมิตรที่ดี มิตรที่แนะนำประโยชน์ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ไม่ชักชวนไปทางชิบหาย ไม่ชักชวนไปทางเล่นการพนันกินเหล้า มีความพอเพียง คือเลี้ยงชีวิตด้วยชอบ ไม่ฟุ้งเฟ้อ แล้วก็ไม่ทะเยอทะยาน อยู่ด้วยความพอเพียงนั่นเอง
วันนี้พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศจากความร่มรื่นของวัดที่อยู่ตามป่าเขา มาสัมผัสกับความเย็นสบายของลมทะเล ไปชมกับวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน และชมความสวยงามของโบสถ์ไม้สักทองเก่าแก่ อายุกว่าร้อยปีเลยนะครับ วัดไซย้อยเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ในเขตชุมชนบางไทรย้อย ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี
ครับคุณผู้ชมครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพระอุโบสถนะครับของวัดไทรย้อยครับซึ่งบอกว่าอายุกว่าร้อยปีเลยนะครับซึ่งด้านในเนี่ยจะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เราจะเห็นลักษณะของโบสถ์ที่เป็นแบบเก่านะครับเป็นไม้เก่าแต่ว่ายังคงทนสภาพถาวรอยู่และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะไปลอดโบสถ์นี้เพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยแต่ก่อนอื่นไปไหว้พระด้านบนกันก่อนฮะ และโบสถ์แห่งนี้นะครับก็มีการปรับปรุงนะครับยกพื้นขึ้นมานะครับเพื่อให้ สาธุชนญาติโยมเนี่ยมีกิจกรรมนะคือลอดเข้าไปด้านล่างโบสถ์นะครับก็มีความเชื่อว่าอาจจะเจ็บป่วยปวดเมื่อยตรงไหนก็จะหายนะครับซึ่งก็จะเป็นไฮไลท์ของโบสถ์วัดไทรย้อยแห่งนี้โบสถ์หลังนี้นะครับก็ตั้งอยู่กับริมทะเลริมชายหาดนี่เลยฮะก็เดินมาให้เห็นนะครับว่าอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะครับก็สามารถเดินมาได้แต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่จอดของเรือประมงเป็นกลุ่มเรือประมงบางไทรย้อย
หลังจากที่เราได้ไปชมความงดงามของวัดไทรย้อยแห่งนี้แล้ว ช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปฟังธรรมะกันบ้างครับ วันนี้จะนำเสนอในหัวข้อเรื่องหนทางสู่ความร่ำรวย จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอน ให้มนุษย์นะรู้จัก ความพอเพียง คนเป็นมนุษย์ต้องมีความขยัน ไม่ขี้เกียจ ขยันอย่างเดียว พอขยันนั้นจะเกิดความมีเงินมีทองมาก ฉะนั้นการดำรงชีวิตทุกวันปัจจุบันนี้ต้องมีความพอเพียงนะโยมนะ ต้องประหยัด รู้จักคิดนะก่อนจะทำอะไรก็รู้จักคิดมีสติ ไม่ฟุ้งเฟ้อ เราก็จะมีความสุข
คุณผู้ชมครับ มนุษย์แทบทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วก็ล้วนอยากจะมีฐานะที่ร่ำรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ซึ่งการที่จะมีฐานะร่ำรวย ถ้าเราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้ว เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรในการที่จะทำมาหากิน และต้องรู้จักรักษาทรัพย์สินที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบากด้วย นอกจากนั้นครับ เราก็ควรที่จะคบคนดี ก็จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีแต่ถ้าหากว่าเราเลือกคบคนไม่ดี ก็จะนำพาเราไปสู่การเสียทรัพย์สินต่างๆที่เราหามาได้ และสุดท้ายการที่จะรักษาทรัพย์สินให้อยู่กับเราได้นาน ก็คือการรู้จักใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองครับ